เอากระดาษล้างมือเช็ดออก ทักทายกันวันนี้วันศุกร์ ทุกคน วันศุกร์เราจะออกไปโตเตกันนิดนึงข้างนอกเนาะทุกคน เข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่งเอาดอกไม้เพิ่งเอาต้นไม้มาปลูก ยัง แล้วแม่นะ ต้นต้นไม้มันทนหนาวอันเนี้ย เหมือนเดิมค่ะทุกคนร้านเบเกอรี่เนาะแวะมา <laughs> แวะมากินมื้อเที่ยงกัน ได้กาแฟกันมั่งได้แซนด์วิชกันมั่งได้ขนมกันมั่งเนาะ วันหยุดวันนี้ของหนุ่มๆทั้งหลาย เพราะว่าโรงเรียนก็หยุดคุณฝรั่งเขาก็มีวันหยุดทุกวันศุกร์อยู่แล้วเนาะทุกคนก็เลยออกมา กินกัน นี่ <laughs> ได้กันคนละอย่างกันไป ในร้านนี้พอเริ่มเปิดปุ๊บ หลายๆคนก็มานั่งจิบกาแฟทำงานในร้านเบเกอรี่กันเลยเนาะทุกคนคือบางคนมีงานก็ทำใน แล็ปท็อปกันเลยนั่งแบบชิลๆในร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ เราก็เช่นกันได้เวลาก็มาขอดื่มกาแฟสักแก้ว สั่งกาแฟดำมาทุกคนสรุปก็ดื่มไปนิดหน่อย <laughs> สั่งมาเหมือนกันนะทุกคนแต่คนข้างๆน่ะ เห็นของแม่แล้วบอกว่าแม่ขอชิมหน่อย มองของแม่ตั้งแต่อเล็กยกมาแล้วทุกคน อ่ะแม่ยังไม่ได้กินเลยทางนั้นงับแล้วจ้าทุกคนจ้า โอ้ยกะแกงนางนั่นแหละจ้าเบิ่งหน้าอีแม่ซะก่อนของแม่อีหยังกะแซ่บหมดทุกอย่างพี่น้องจ้านั่นลูกขอกิน แกล้งซื่อๆเด้อจ้ะก็ให้เพิ่นกินนั่นละของแม่อิหยังก็แซ่บตามที่บอกจ้ะ ฮะอืมแต่มันอร่อยจริงๆอะมันเรามันเป็นไอ้นี่ อ่าขนเอ ขนมปังมันจะออกแบบลมควันหน่อยแล้วจะออกเปรี้ยวนิดนึงอ่ะทุกคนแล้วข้างในมันก็จะเป็นแบบแฮมแล้วก็ชีส แล้วเขาก็เอาไปอบให้มันร้อน คืออร่อยอ่ะอร่อยใช้ได้เลย สรุปเราก็กินนิดนิดหน่อยนั่นแหละทุกคน
เข้ามาสรุปเข้ามาในเมืองอุปซอลา
ที่เหลือก็ให้แมทธิวกินหมดจ้ะ
เดินกัน ไม่มีที่จอดรถเดินกับแมทธิว สองคน
ทุกคน วันนี้เหมือนเดิมนะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นทุกคน ตุ๋นแบบ นี่เป็นน่องสะโพกจ้ะมีสะโพกด้วยแต่เดี๋ยวเอาสะโพกอะ ออก เพราะว่าเดี๋ยวจะฉีก เมนูล้างตู้เย็นทุกคนจ้ะแล้วก็แบบมีน่องแบบนี้จ้ะนี่ ทุกคน มีสี แบบนี้ก็มี ที่ทำเยอะๆเหลือไว้ก็คือแบบไว้กิน สดร้อนๆมื้อเที่ยงวันหลังอะไรอย่างงี้ทุกคน หมดยัง น่าจะหมดแล้ว ใช้ไฟแบบตุ๋นไปเรื่อยๆอะจ้ะนี่ ปิดไว้
ทุกคนวันนี้จะกิน ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ตุ๋น
ใช่ทุกคนตุ๋น
ตุ๋นหรือตุ๋น
เครื่องทุกคนเครื่องเหมือนเดิมทุกคนอันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้ก็กระเทียมเจียว
ครับ
อันนี้ถั่ว
ใช่
ถั่วคั่ว
ใช่ครับ
สันเออไม่ใช่น้ำตาลน้ำตาล พริกป่น
แมทธิวเดินไปเอากระดาษมาสี่ใบ
ครับตั้งชัยไหม
ฮะ
ตั้งชัย
ตั้งฉาย
ใช่ ไก่ น้ำส้มสายชูใส่พริก ต้นหอมผักชี พริกไทยดำมีน้ำปลาแล้วก็มีผัก ครับแล้วก็มาตรงนี้
เป็นไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
เป็นน้ำซุป
มีไก่สี่น่อง
เป็น แซ่บแซ่บก็กินไปคือว่า
อันนี้เสียงเครื่องบินบ่
เออเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ทุกคน
ทางนี้ต้มเส้นจ้าเนี่ย
ใช่
ต้มเส้นจะได้แล้วจ้ะ
Mm. Det handlar om manerer.
Du har ju ingen.
Du har ikke med.
Vad heter det? Uh, vad heter det? Unnskyld mig.
Vad sa du? Vad sa du?
ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
Nej, vad sa du?
Jag <laughs> säger unnskyld mig.
Unnskyld mig?
Att han inte har några manerer.
Jag menar manerer dig.
Oh, tror du?
เส้นได้แล้วจ้ะ
เส้นได้แล้ว
Kan du flytta den där? Så.
Hvorfor flytter mamma?
Jag ska lägga ner på.
Ja, men gör det då. <laughs>
Derfor jeg sier til deg at du skal flytte på meg.
Jag skulle så mye mamma.
Jeg sliter. Jeg sliter av deg med Alex.
Hörde du det, bror?
Vad är ditt namn?
Jag må mena dig. Hon säger alltid fel.
Ditt namn. Ditt namn er Coco.
Mamma, önskar du att du var en frosk?
Frosk. Jeg elsker å spise frosk, men ikke
Äsch.
โอเค
Mm.
อันนี้เป็นไก่ที่เราไอ้แมทธิวอ่าเล็กฮะ
เอาอันนี้ได้
เล็กเนี่ย
Vad är det här?
Va?
คนละเล็กคนละน้อยจ้ะทุกคน
Vadå?
คนเล็ก
Jag hann inte omkring här. Mm, jag drar typ något.
นี่ทุกคน
อ่ะปรุงปรุงปรุงรสไปปรุงรส
Inte din mamma. Nej. Alltså det räcker. Nej, jag har nog shanto.
ถ้ากินได้ก็กินหนึ่งช้อนโต๊ะจะเป็นอะไรไปแล้ว
Nej, men det gick mamma förra gången.
Ser du? Vad man kan ha någon.
Du kan ha någonting. น้ำตาลใส่นิดนึงความชอบน้ำตาล
ให้เขาปรุงรสกันก่อนทุกคน ปรุงรสแล้วมันก็จะง่ายต่อการ
Jag äter socker
ไปนั่งกิน
socker.
ทุกคนมันก็น่ากินอยู่นะ พูดถึงอ่ะทุกคนนี่น้ำซุปของเราอเล็ก jeg skal gjøre det etterpå.
Sallad?
Ja.
Nej, skålen.
Nej, men jag är klar mamma.
Klara.
Nej!
Hur mycket, hur mycket ska jag ta, mamma?
Toa, koa.
Var det?
จริงๆแมทธิวไม่ตักกับช้อนใหญ่
Det är
Mye.
โอเค jag begynner litt och jag tar mer.
Litt etter litt.
เนี่ยนะ lite så.
Lite kål får man ju vara.
Men vilken är min?
Ta det bara.
Jag tar den här med lilla, den med lite kyckling.
Det var jättemycket kyckling i den.
Nej, den är jättelite.
Oh no.
Hej
Okej, bror, har du
Ja. Oh, wow. ไก่ตุ๋น
ตุนชอบพูดตุน
นี่ของอเล็กครับ
ใช่ Push pizza
ยก นี่ของแมทธิวครับ ว้าว
ก็อีกหนึ่งทุกคน
นี่ของแม่คิดว่าเออของของพ่อ
ใช่ของพ่อ
ของพ่อ ชูรส ว้าว
นี่ ข้าวสุก Hur många tror du det är? Tre?
โชว์กัน
Det är bra.
พ่อเป็นคนที่กินก๋วยเตี๋ยวไม่กินน้ำซุป
อืม
ไม่เคยกินน้ำซุปหมดเลย
อืม
น้ำซุปก็ไม่ได้ชิม อืม แล้วแต่งานนี้ตัวใครตัวมัน <laughs> ทุกคน เสร็จเรียบร้อยจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นง่ายๆเลย เมนูล้างตู้เย็นสัปดาห์นี้เนาะทุกคนเนาะวันศุกร์ทักทายกันกินข้าวแลงปะ ยกจับยก วาง
เอาของแม่ก่อน
วางของอีหลี โอ้โหยกถ้วยดมเลยเนาะอีพอ อือหือของใครนะ
Oj, förlåt.
ชามชามเท่าๆกัน <laughs> เอออ่ะนั่งทุกคน
Nu vill jag bara.
โอ้ยร้อนแม่เด้ เอาจ้าทุกคน Varsågod.
Nej. Måste blanda bra.
Blanda.
Mixing riktigt bra.
Mm. Men vi kan inte blanda kyckling. De får bara ligga där.
ถ่ายไปให้เพื่อนยังไง
ยังไม่ถ่าย
อืมไม่ถ่าย
นี่
โอ้ยสายผักกะหยอง
Vad var först?
Vi, vi måste smaka soppa och sen
Nej, ta spagetti.
vi, vi måste ta soppa först.
Mm. Alltid.
ต้องเอาซุปก่อนซุป
อ่าใช่
อเล็กเป็นคนที่ไม่ชอบซุป
ต้องชิม อเล็กเหมือนพ่อ จะไม่ค่อยแบบเอ่อกินน้ำซุปเท่าไหร่
Oh. Excellent.
อืม โอ้ว้าว
You nail it again.
Again and again.
Nail it, you know that you perfect.
Yeah.
Yeah. Oh. Spaghetti.
Yeah.
Tänk inte soup.
อืม
แบบนี้ทุกคนกินแบบนี้
สดชื่นเนาะ ได้กินแบบร้อนๆอ่ะ
Yeah, so good.
ทุกคนกินแบบนี้ครับ
อืมกินแบบ
มีเส้นตรงนี้ มีซุปตรงนี้
โอ้โหมีเส้นตรงนี้มีซุปตรงนี้ อืมมันกินอย่างก็เป็นแต่แสบอยู่แมทเอ้ยอ้าวดูดเอาทีละเส้น เออ คืออะไรล่ะ ฮะ <laughs> นี่อ้าว
อร่อย
อร่อยหอม อืมอ้าวอีหยัง
Little bit bad point. Stark. Little good.
โอเค Back on track. เอาเส้นทุกคน
เอ้ย เสียงสด
Really like. Spring on igen, ja. Stäng.
เห็นเขาสดน้ำแล้วก็อยากสด สดร้อนๆอืมน่ากินมากอืมปรุงพอดีเลย
อีหลี
ปรุงพอดี
อืมแซ่บเห็นว่ากันสดด้วยเป็นอ้าวไม่เอาของแม่ป่ะ
เพราะว่าแม่ปรุงปรุงไม่แซ่บ
โอ้ยพริกได้นะ
โอ้ย
เพราะแม่ปรุงไม่แซ่บ ของแม่ไม่แซ่บหรอ
แม่ปรุงแซ่บ อืม โอ้ ของแม่แซ่บ
ไอ้ยังที่แย่งแม่กินมันก็แซ่บเนาะแม่ เปลี่ยนกันบ่
Jo.
มึงเอาตัวนี้
เปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนก็ได้อยู่
Nästa gång du kan ปรุงให้แม่ทิต้องดูว่าแม่ทำยังไง
ขนมก็แย่งกินเด้อพี่น้องแซนด์วิชก็แย่งกินแล้วของแม่นี่แซ่บตอนเพิ่นสั่งอัน
Yeah.
ตอนเพิ่นสั่งน่ะเพิ่นก็อยากได้แบบแบบเพิ่นอยากได้พี่น้องแต่พอเห็นถ้วยของแม่นะ
อืม
Yeah.
นี่
โอ้ น่ากิน
So you, you won't take it? No, no.
อืม
Look, look. Uh, no, no, no.
ใช่
Yeah.
บ่ได้ว่าเพิ่นจ้ะก็คือแบบ
Mom have to give you half of it.
อิหยังก็ตามของแม่แซ่บจ้ะ
อืม
บ่ได้ว่าเพิ่นดอกจ้ะแบบว่า มันเป็นเรื่องแปลกอะนะ มันเป็นเรื่องแปลกว่าอิหยังก็ตามของแม่สิแซ่บหรือบ่แซ่บลูกก็แซ่บนะจ๊ะ อืมเดี๋ยวหาเล็กกินขอซดน้ำอีก หนึ่งช้อน
รสไอติม
รสไอติมไม่ซื้อหรอก
ตึนตึนตึน
ราคาแพง เท่ากับที่ร้านเลยบางทีอ่ะบางอย่างอ่ะแพงกว่าอีกรสไอติมอ่ะ อืม
Vad sa du? Jag hörde inte vad han sa.
Nej, bra. Jag blir fett sur.
Mhm.
Ja, det var sånn. Det var det du
แซ่บนะ
แม่จะรู้ไหมว่าทำไมของแม่อร่อย มันหอมด้วย
ใส่เต้าเจี้ยว
ไม่
Jo, det är det.
กระเทียมเจียว
เต้าเจี้ยว
ไม่ใช่เต้าเจี้ยว
ตั้งใช่
ไม่ตั้งฉ่ายมันเค็มเฉยๆ
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวมันจะหอมมันทำให้น้ำซุปหอม
Vad säger du då? Snälla, du ska du sa fel två gånger.
ผมเอาให้เพื่อน
อืม
เพื่อนชิม บอกอร่อยมาก
เหรอ
ครับแล้วก็นึงเพื่อนบอกอร่อยมากแล้วก็ผมบอกจริงๆไม่โกหก för att göra mig glad mamma ไม่โกหกถ้าไม่โกหกทำผม
ดีใจ
ดีใจบอกไม่ผมไม่ทำแบบนี้ถ้ามันไม่อร่อยผมบอกมันไม่อร่อย
อืมก็ดีแล้ว อืม แสดงว่ามันอร่อยใช่ไหมอืม มันก็อร่อยจริง
ใช่ครับ ตุน ตุนตุน ฮะ
Vad sa du?
Ingen.
Jag hör inte vad han säger.
อืม
โอ้ย
Mm. Varsågod mamma.
อืมแต่มันอร่อยจริงๆมันสดชื่นด้วย
Mm. Chicken.
ใช่ chicken เออ chicken มันนุ่มด้วยเนาะ
Yeah.
อืม
She is falling apart.
อืม
ยังไม่กิน
ยังไม่กิน
ไก่
อืม
อืม
ฟินเนาะ
ฟินฟินฟิน
Jag skakar.
ทำไมมือสั่นอ่ะ
Ja, jag vet. Bror, det är inte bra tecken bror, det kan betyda sjukdom. Sjukdom? Det kan betyda sjukdom, mamma.
อืม
Inte bra.
แมทธิวอเล็กเป็นคนที่จับกล้องแล้วนิ่งมากแม่ยังจะแบบไอ้นี่แมทธิวกับพ่อไม่ได้เลยไม่ได้มุมไม่ได้อะไรเลยพ่อกับแมทธิวอ่ะ
อืม
แม่นั่งกินอาหารอยู่พ่อเนี่ยถ่ายโต๊ะ
ใช่
เห็นแม่แค่นี้แล้วปากตัวเองก็พูดนะแต่ตาตัวเองไม่ได้มองกล้องอ่ะก็คือแบบสองคนนี้เขาไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ
อือฮึ
เที่ยวเก่งมากดู
ยี่หลีปะ
ก็เห็นดอกไม้ด้วยเลย
ขออีกคำนึง
ได้ครับ
เอามาเปลี่ยนกันบ่แมทธิวมาเอาของแม่
ได้ครับ ถ้าแม่อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้
ถ้วยหนึ่ง โอเค
ทุกคนกินอิ่มเสร็จแล้ว ก็ช่วยเก็บ
Varför har du lagt den där?
Jag har inte lagt den där. ช่วยเก็บแล้วก็จะล้าง จาน
Det var du!
ช่วยเก็บแล้วก็จะล้างจานแล้วก็จะเก็บ
Alex ทำผิด
โต๊ะ
Alex ทำผิด อันนี้ไม่วางนี่ครับ
Det var inte jag som plockade undan på morgonen.
Det var du.
Jag plockade inte undan på morgonen.
Plockade du någon morgon?
Exakt.
Inte du?
Ja, vad ska jag med vita?
Mm?
Nej, gjorde du det?
Nej.
Det var inte jag.
Det var inte han.
Det var jag.
Jag skojar ju.
Jag kanske gjorde fel.
อาหารแซ่บบ่แซ่บไปเลยครับ จะล้างแล้วก็จะไปดูหนังใช่ไหม
ครับ
ครับ
Visst ligger den här?
วันนี้พอแค่นี้ครับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ ไม่ดูสมบูรณ์ Family YouTube Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye.
Usch, säg hejdå.
Jag sa ju det då.